หลังจากเอกชนอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลจนเป็นที่มาของการปิดกั้นพื้นที่สาธารณะซึ่งชาวเลระบุว่าเป็นเส้นทางสัญจรไปโรงเรียนไปยังสุสานไปที่หน้าหาดมาอย่างยาวนานจนกระทั่งมีภาพที่นักเรียนต้องปีนเข้าโรงเรียนนะคะเนื่องจากทางออกเนี่ยถูกปิดกั้น แล้วก็กลายเป็นกระแสเรียกร้องว่ารัฐควรจะเข้าไปแก้ไขปัญหาเมื่อวานนี้คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะแล้วก็ประชุมร่วมกันกับหลายฝ่ายเพื่อที่จะหาข้อสรุปว่าปัญหานี้จะมีทางออกได้อย่างไรโดยขอให้นายอำเภอเมืองสตูลพูดคุยกับผู้ที่เป็นคู่กรณีพิพาทกับชาวบ้านนะคะเดินหน้าตรวจสอบพิสูจน์สิทธิ์ในการครอบครองที่ดินโดยได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการค่ะ
พิสูจน์สิทธิ์ในสมัยก่อนเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะนำมาเป็นข้อมูลในการที่เราจะตั้งคณะกรรมการนะครับขึ้นมาเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ตามแนวทางนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะให้ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน นะครับ เป็นประธานคณะทำงานในเรื่องของ การตรวจสอบนะครับ ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์
ขณะที่ตัวแทนเครือข่ายติดตามแผนพัฒนาจังหวัดสตูลยื่นหนังสือขอให้รัฐบาลแก้ปัญหาขบวนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินในจังหวัดสตูลค่ะซึ่งพวกเขามองว่าเป็นต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายกรณีระหว่างเอกชนและชุมชนรวมถึงกระทบต่อการท่องเที่ยวค่ะ